ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรทุกภาคส่วน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก ได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนกระบวนการปฏิบัติงานให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ จากการดำเนินงานในรูปแบบเดิมที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรกระดาษเป็นส่วนมาก ก่อให้เกิดความสิ้นเปลืองทั้งในด้านงบประมาณ พื้นที่จัดเก็บและระยะเวลาในการส่งผ่านเอกสาร เพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองต่อนโยบายรัฐบาลดิจิทัล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก จึงได้ริเริ่มโครงการประยุกต์ใช้ ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์หรือ Smart Office ขึ้น เพื่อยกระดับประสิทธิภาพ ลดขั้นตอน และเพิ่มความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์มีขั้นตอนการใช้งานระบบ โดยมีกระบวนการหลักดังนี้ การเข้าสู่ระบบบุคลากรสามารถเข้าถึงระบบได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ โดยระบุชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านส่วนบุคคล เพื่อยืนยันตัวตน และเข้าสู่ระบบการปฏิบัติงาน การรับส่งหนังสือราชการ ระบบรองรับการสร้างหนังสือออก การรับหนังสือเข้า และการส่งเวียนหนังสือภายในองค์กรได้อย่างเป็นมาตรฐาน ช่วยลดขั้นตอนการจัดทำสำเนา และการนำส่งเอกสารฉบับจริง ทำให้การสื่อสารและการสั่งการเป็นไปอย่างรวดเร็ว และแม่นยำ พร้อมฟังก์ชันการติดตามสถานะของเอกสารได้ตลอดเวลา การเสนอแฟ้มงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ กระบวนการเสนอแฟ้มเพื่อการพิจารณาอนุมัติ สามารถดำเนินการผ่านระบบได้อย่างเป็นขั้นตอน ผู้บริหารสามารถตรวจสอบ พิจารณาและลงนามในเอกสารได้จากทุกที่ทุกเวลา ส่งผลให้การตัดสินใจและการอนุมัติต่างๆ มีความคล่องตัวสูงขึ้น ด้วยการเล็งเห็นถึงประโยชน์ดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ตาก จึงได้ดำเนินการขยายผลการใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ โดยจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่ผู้บริหาร บุคลากรครู และเจ้าหน้าที่จากโรงเรียนในสังกัดทั้ง 21 แห่ง ซึ่งได้รับผลตอบรับเชิงบวกเป็นอย่างยิ่ง โดยผู้เข้ารับการอบรม เห็นพ้องว่าระบบดังกล่าว สามารถช่วยลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน และเพิ่มความคล่องตัวในการบริหารจัดการด้านเอกสารของสถานศึกษาได้อย่างแท้จริง
ครับสำหรับ Smart Office นะก็ถือว่าเป็น ระบบที่มีประโยชน์มากในการใช้ทำงานนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการรับส่งเอกสารต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเอกสารของทางหน่วยงานต้นสังกัดนะที่ส่งมาให้เราและเราให้เราส่งต่อไปยังคุณครู แล้วก็ในการบริหารงานภายในโรงเรียนนะครับ เช่นเดียวกันในส่วนของผู้บริหารโรงเรียนก็สามารถทำงานตรงนี้ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็สามารถเปิดขึ้นมา แล้วก็ดูงานที่ทำอยู่ แล้วก็สามารถส่งให้ครูได้ ถือว่าเป็นระบบที่มีประโยชน์มากครับ